ชุดนี้นะครับมันเป็นชุดที่สื่อถึงความรีบเร่งรีบร้อนของคนทำนะครับก็คือต้นแบบเดี๋ยวผมได้ยินมาว่าเป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะที่เข้าไปที่ร้านทำผมแล้วก็ไปเซ็ตหย่อทรงผมอยู่นะครับแล้วก็ระหว่างทำผมเนี่ยคือทำไปด้วยเล่นไพ่ไปด้วยไงแล้วทีนี้ระหว่างที่กำลังทำผมเล่นไพ่อยู่มีตำรวจลงครับตำรวจลงมาจับวงไพ่ผู้หญิงเขาก็เลยรีบวิ่งออกจากร้านไปนะครับก็เลยลืมถอดไอ้ที่พันผมอยู่ด้านบนก็เลยออกมากลายเป็นทรงนี้ <laughs> คือผมพยายามช่วยสุดๆแล้วนะที่ช่วย GM ขายชุดนี้นะครับโดยการ present ให้นะเพราะว่าหาความสวยไม่เจอเลย ไม่รู้ชุดมันเป็นอะไรสั่งกระตังหรืออะไรยังไงคือทำไมหัวมันตั้งแบบนี้และสีสันก็แบบว่าเหลืองชมพูชมพูดำถุงมือชมพูรองเท้ามีแถบชมพูมีแซมเหลืองเล็กน้อย ก็ดูสวยแบบเรียบๆดีเหมือนกันนะครับเปิดกันเลยแล้วกัน พูดเยอะเจ็บคอนะกดสวมใส่ไปปุ๊บ ก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับนี่กราบสวัสดีแบบ360องศารอบทิศทางไหนขอแบบสวัสดีแล้วจอสั่นๆหน่อยนะ เป็นไงไหนเอาแบบสวัสดีแล้วแยกร่างกลายเป็น2คนซ้ายขวาฟิงฟิง เป็นไงครับ It's a magic เอ้ยไหนขอสวัสดีแล้วแบบแยกเป็น4มุมหน่อยนะครับตึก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  เป็นไงผมสามารถแบ่งจอได้นะครับอยากได้อะไรอย่าลืมขอเข้ามา ก็ลองเล่นอะไรแปลกๆบ้างนะครับเผื่อคนดูจะรู้สึกตื่นเต้น วันนี้นะครับก็มาดูชุดนี้กันเป็นชุดที่ต่อเนื่องจากกิจกรรมเมื่อวานนะครับก็คือไอกิจกรรมวงกลมๆอันนี้เนี่ยแหละเอาผม refresh ไปแล้วมันเลยหายไปนะก็คือเป็นชุดที่ต่อเนื่องกันมานะครับเป็นชุดเกี่ยวกับอะไรก็ไม่รู้มีคำว่า magic เขียนอยู่ด้านหลัง It's a magic นะครับก็เดี๋ยววันนี้ใส่ชุดนี้ไปเล่นใน ไหนกันดีล่ะเดี๋ยวก่อนอื่นก่อนที่จะไปเล่นขอดูเสื้อก่อนไว้ไม่ได้ซ่อนเป๋าซ่อนแค่กระโธ่จบแล้วทำไมไม่ซ่อนกระเป๋ามาด้วยล่ะเพื่อนชุดออกจะเท่ เดี๋ยววันนี้ไปเล่นในโหมดโอ้ไม่มีโหมดใหม่อะไรให้เล่นเลยคุณผู้ชมมีแต่อะไรเอ่ยแผนที่ Craftland ผมไม่ค่อยถนัดด้วยนะ เอาเป็นวันนี้ขอ 4v4 Nectera ก่อนละกันนะครับมันกำลังสนุกอยู่เพราะว่าแผนที่เนี่ยมันยังแบบใหม่ๆอยู่ไง นี่นะครับเราต้องเอาอันอื่นออกก่อนเรายังเล่นไม่ทั่วทุกมุมในแผนที่นี้เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้ไปลุยกับเจ้าชุดหัวแหลมเหลืองชมพู ไม่รู้จะเรียกว่าชุดอะไรเลยเนี่ย GM เดี๋ยวไปดูกันเลยละกันนะครับพร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็พร้อมแล้วก็กดไลค์ก่อนกดไลค์ทีนึงก่อนไม่กดไม่พาไปดูนะเอาดิ ไม่กดใช่ไหมไม่กดก็พาไปอยู่ดีแหละ <laughs> พร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยครับ และนี่ก็คือชุดใหม่ยายป้าเหลืองชมพูสู้ชีวิตแต่ชีวิตสู้กับ ห่วงยิชีตั้งโดเดเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าเกี่ยวกับอะไรเหมือนกันเอาเป็นว่ามันเป็นชุดที่ออกแนวแบบฉีกๆอะ ฉีกๆปั่นๆแฟนตาซีนิดๆเฮ้ยแล้วนี่มันประตูอะไรอะคุณผู้ชมสามารถกดเข้าได้ไหมครับมีปุ่มวาร์ปด้วยกดปุ๊บเฮ้ยมันมาโผล่มุมนี้เท่อะแต่ว่ามี cooldown ไม่สามารถวาร์ปไปวาร์ปมารัวๆได้นะครับ มาลุยกันครับเกมแรกกับแผนที่เนเทอร่าปัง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  เกมแรกแต่ว่าเล่นเป็นครั้งที่2แล้วนะ แบบนี้ผมรู้สึกชอบอะเพราะว่ามันสวยสบายตาดี ขอขึ้นไปหาไอตัวข้างบนก่อนปึ๊บ โดดอีกชั้นหนึ่งปึ๊บ แม่ไม่ขึ้นหลังคาแฮะลงมาชั้นนี้เฮ้ยโอ้ตกใจหมดเลยเพื่อน แปะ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  สวัสดีนะ ใครเขาเฟี้ยงระเบิดมาเกือบแตก ดีนะโดดทันเกลียดมากเลยอะลูกระเบิดใน 4v4 โดนไปลูกเดียวเท่านั้นแหละบอกเลยไปหวัน หมายถึงเราเนี่ยแหละนะไปหวันแล้วใครเขาฟันอะไร เฮ้ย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 เออ โอ้ชีวิต โดนเคียวฟันตัวแตกแรงมากนะเป็นอาวุธประชิดที่ใช้แทนปืนได้เลยแหละไอ้เคียวเนี่ย วันนี้เล่น MP5 แล้วกันนะ MP5 ยิงแล้วก็ดูด EP เพราะว่ามันมีเพื่อนใส่ skill จัสตินมาด้วยนะครับ เนี่ยถ้าเกิดว่ามีเพื่อนที่มี skill นี้ตัวเราก็จะมีออร่าเหลืองๆแบบนี้ตอนที่เรามี EP นะ พูดง่ายๆคือออร่ามาปุ๊บเนี่ยถึกขึ้นปั๊บแน่นอน มาตามมาทางนี้เพื่อนช่วยแผ่ skill ให้ข้าหน่อยข้าไม่ได้ใส่ skill support มาเลยเนี่ยข้ามีแต่ skill โจมตีเฮ้ย หนูน้อยหมวกแดง แปะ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  ฝั่งนู้นก็มีจัสตินนะคุณผู้ชมยิงไปมันจะติดเหลือง airdrop มาพอดีเลยครับ เฮ้ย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  เอามานี่ ขโมยเก็บได้ไงอ่ะ นี่แน่นี่แน่นี่แน่อุตส่าห์มาก่อนหนูน้อยหมวกแดงหลังกล่องคนหนึ่งนะ ล้มสอง
Double kill.
มนุษย์เคียวเหรอเราอะ มนุษย์เคียวเหรอ
Triple kill.
สวย ปักธงโชว์ไปครึ่งที ข้อหาบังอาจเอาเคียวมาฟัน เจอเคียวไปทีมีร้องเดี๋ยวขออัปเกรดปืนก่อน300ใช่ไหมจัดไปดิ เอาให้เต็มเวล3เลย เดี๋ยวนี้ใน 4v4 สามารถอัพของแต่งทองคำได้แล้วนะครับก็คือกดซ้ำไปเรื่อยๆให้มันเต็มเลเวล3ถ้าเกิดใครอยากเล่นพวกปืนอัปเกรดก็มาลองในนี้ได้นะไม่ต้องไปวิ่งหาในโหมดโดดร่มนะครับ มาลุยกันเหมอเหมอ1-1เพื่อนตามยายป้ามาเดี๋ยวยายป้าจะวิ่งไปซ่ากับช่างทำผม โดนตำรวจไล่จับทำผมยังไม่เสร็จเฮ้ยรอบนี้มันเงียบจริงเว้ยหรือว่าเขาจะอ้อมซ้ายทางไหนเพื่อน นู่น ขวาเพื่อนขวา นี่ หนูน้อยหมวกแดง
First blood.
น้องคนนี้หัดเล่นแน่เลยเดินอ่องๆ เจ็บหนักหลังกำแพงตามมาทางนี้เดี๋ยวพาไปลุยซูเจ๊สั่งลุย ไปไหนแล้ว หายเฉย ผมว่าเขาน่าจะอ้อม มาทางนี้เหรอนี่เบนบี้
Double kill.
มีจัสตินเหรอไม่ต้องใช้นะไม่ชอบ เดี๋ยวขอใช้เองถ้าฝั่งตรงข้ามใช้ไม่ค่อยชอบมันถึกเกิน
Double kill.
สวยเพื่อน เอ้ยเพื่อนตึงอยู่เหมือนกันนะเนี่ยโรนินฮิโรชิตัวตึงดิงหัว เดือนนี้นะครับมียอดรับชมจากผู้ติดตามเพิ่มขึ้นมาเป็น 53% แต่คนที่ยังไม่ติดตามก็มีถึง 46% เลยนะครับเพราะฉะนั้นใครกดเข้ามาดูคลิปบ่อยๆรบกวนช่วยกดติดตามให้หน่อยนะฮะจะได้ถึง10 ล้านซับไวๆนะครับ เกมนี้ดูท่าน่าจะชิลอยู่นะครับคะแนนนำ2-1กระบอกเดียวพอเพื่อนใครอยากได้เอาไปเลย MP5 เป็นปืนที่ถ้าเกิดมีคนในทีมใส่จัสตินมา MP5 จะยิงเหมาะมากแต่ว่าต้องเป็น MP5 อัปเกรดเลเวล7นะครับเพราะว่ายิงปุ๊บมันจะดูด EP เข้ามาปั๊บ มาลุยกันเกมที่4เดี๋ยวหาทางขึ้นไอ้กระเช้าข้างบนดีกว่าคราวนั้นเล่นแล้วรู้สึกติดใจมันขึ้นไปนั่งได้นะครับรอก่อน ตรงนี้เป็นชานชาลาพักผู้โดยสารเราต้องรอขึ้นเครื่อง เฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีคนนั่งมานี่หว่า ปรับ เอดับหมอ เอ้า ตกซะงั้น นี่
Blood.
โดนไอวอลกั้นตกซะงั้นไอวอลมันไม่ตามไอลิฟต์ข้างบนน่ะมันลอยอยู่กลางอากาศต้องขึ้นใหม่เลยผมดันบังเอิญเจอแม่บังออนสวยเหมือนนางเอกละครหัวใจมันสั่นมันคอนผมขออนุญาตยิงไอวอลก่อนนอน เฮ้ยตั้งด่านนะวัยรุ่น โดดไปไหน โดดไปไหน ดูด้วยเขามากันกี่คนเนี่ย ดักล่อบนลิฟต์ซะแล้วตกลงมันเรียกว่าอะไรเนี่ยมันเรียกว่าลิฟต์หรือเรียกว่าแท่นขนส่ง ตอนนี้ก็เหลือคนสุดท้ายนะฮะขออนุญาตโดดลงมาเล่นบนแท่นขนส่งซูชิ เหมือนมากสายพานซูชิใครตั้งไอวอลอะไร
Double kill.
เอ้าหนูน้อยบวกแดงตายเฉย น่าสงสารเขานะครับ มารอบสุดท้ายครับรอบนี้ซื้อไอวอลก็พอและเงินเหลือๆไม่รู้จะใช้อะไรนะเกมท้ายๆนี่รู้สึกรวยรู้สึกเป็นมหาเศรษฐี ซื้อปืนแล้วโยนทิ้งให้เพื่อนเล่นน่ะรวยขนาดไหนถามใจเธอดู มารอบท้ายเพื่อนรอบนี้เราบอกเลยว่าชนะแน่นอนตรงนี้มันเป็นแผนที่ไอห้องทดลองไร้แรงโน้มถ่วงนะนี่ปึ๊บมา ปึ๊บ ปึ๊บ กระโดดทีมีเสียสมดุลแน่นอน เฮ้ย เห็นนะหนูน้อยหมวกแดงทางขวาก็เหมือนมีใช่ไหมหัวดำๆเดี๋ยวผมจะโชว์วิชา สโคปกระโดดยิง
First blood.
เอา ลืมไปมันโดดสูงกว่าเดิม จังหวะเพี้ยนเลยแบบนี้มันต้องชาร์จ โอ๊ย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 เบาเบา เบาเพื่อน เบาเพื่อนเบา แอบส่องเหรอ ยืนยิ้มอยู่ริมหน้าต่าง ไอตัวที่ไหลผมเมื่อกี้ วิ่งมาซ้ายแล้ว เข้ามาดิ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ ก็มาดิครับ
Double kill.
เอ้า หมดเฉยโอ้โหกำลังมันเลยนะ ซือเจ๊กำลังสั่งลุยเลย ก็ประมาณนี้นะครับชุดใหม่ซือเจ๊สั่งลุยก็เป็นชุดที่ได้มาจากกิจกรรมคราวที่แล้วนะทยอยไล่ใส่ให้ดูอยู่นะครับช่วงนี้ยังไม่ค่อยมีของใหม่สวยๆเข้ามานะครับก็ไล่ดูของพวกชุดอะไรเรื่อยเปื่อยไปก่อนละกันแต่ถ้าเกิดว่าอยากดูอะไรพิเศษเกี่ยวกับ freefire เนี่ยคุณผู้ชมสามารถช่วยผมออกไอเดียได้นะครับพิมพ์บอกไว้ด้านใต้คลิปนี้เลยเดี๋ยวอันไหนที่มันเป็นหัวข้อที่น่าสนใจเนี่ยผมอาจจะเอามาทำเอามาเล่นให้ดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine, living life with the noose and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small talk with your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ha, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away, you better get in line. Won't go another day of wasting any time. I've got a lot to say, can't hold it in this time. Got no filter, I got no filter. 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 Triple kill. Double kill. First blood.